ที่จะไม่มีภาวะกระดูกสันหลังอะไรนะครับ ไม่มีการบาดเจ็บอะไรเลยนะครับแต่ไม่สามารถลุกเดินเองได้เลยก็คือแบบเจ็บไปทั่วตัวนะครับ
นั่งกับพื้น นั่งกับพื้นนั่งกับพื้น เอาแบบท่านั่งอ่ะเอามาลง ถามว่าผู้ป่วยสามารถขยับตัวขึ้นได้ไหม ถามมึง หรือไม่ได้เอาให้นอนลงให้นอนนอนกับพื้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 นโอเค
นอนกับพื้น เราจะเคลื่อนย้ายยังไง
อีกสามคนมาอยู่อีกสามคนอยู่ฝั่งนี้อีกสามคนมาอยู่มานั่งฝั่งนี้
เหมือนจริงอ่ะ
อีกคนหนึ่ง
คนอยู่ฝั่งนู้น
อีกคนหนึ่งเตรียม
ดูนะครับ
เอากระดานใส่ข้างหลังนะครับ
การใช้อุปกรณ์
ทุกคนนั่งดีๆนั่งชันเข่าข้าง
แค่กระดานรองหลังอย่างเดียว
ซ้ายหรือขวาก็ได้ที่ถนัด
ผู้ช่วยเหลือ3 คน
ยื่นมือไปยื่นมือออกไปยื่นมือเดี๋ยวนี้ดู
พี่มาร์คอยู่ฝั่งโน้น
ยื่นมายื่นมา
พี่มาร์คอยู่ฝั่งโน้น
พี่มาร์คอยู่ตรงกลางหรือเปล่า กลางแข่ง
เดี๋ยวพี่มาร์คอยู่เฉยๆก่อน ดูผู้ช่วยเหลือ3คนตรงนี้คนนี้ก่อนนะครับ3คนจะนั่งท่าคุกเข่า
เยอะอีกเยอะอีก เก็บอีก เอามือสลับตำแหน่งกันแบบนี้
นะครับท่าคุกเข่า
อันนี้
ให้อยู่ใน
แล้ววางลงวางลง
ทางเดียวกันนะครับให้อยู่ทางเดียวกันคุกเข่าทางเดียวกัน
แบบนี้ แบบนี้ แต่ว่า
แล้วก็มือยื่นมือออกมาทั้ง3คนนะครับยื่นมือมาทั้ง3คนเพื่อที่จะ ทำการพลิกตะแคงคนไข้ นะครับ ทำการพลิกตะแคงคนไข้มือด้านหนึ่งมาดูนะครับเขาต้องไขว้กันทั้ง3คนของมือเขาจะไขว้กันนะครับมือคนที่1จะอยู่ตรงช่วงหัวไหล่นะครับอยู่ช่วงไหล่ของคนไข้เพื่อที่จะพลิกตะแคง คนที่2จะอยู่ช่วง เอวและต้นขาคนที่3จะอยู่ช่วงต้นขากับ ปลาย ต้น ปลายข้อเท้านะครับหลังจากนั้นคนที่1คนนี้เลยครับหัวหน้าทีมเขาจะเรียกว่าหัวหน้าทีม จะทำเป็นคนสั่งการเพื่อจะให้พลิกตะแคงตัวเหมือนให้แบบพร้อมกัน ถ้าไม่ส่งสัญญาณ การยกมันจะแบบเหมือนแบบไม่พร้อมกันมันก็อาจจะมีการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับหนึ่ง เบียร์สั่ง1 2 3ที่
1 2 3 พลิก
สอดบอลเข้ามาครับสอดบอลเข้ามาเลย หลังจากนั้น คนที่เป็นหัวหน้าคือเบียร์บอกสั่ง1 2 3ว่า หลังจากนั้นเบียร์คนที่1คนที่2ได้ยังไม่พอดี คนที่1คนที่2คนที่1จับใต้หัวไหล่ หันหน้าเข้าหาคนไข้ครับ หันหน้าเข้าหาคนไข้เบียร์ก็หันหน้าเข้าหาคนไข้ สอดใต้หัวไหล่สอดใต้หัวไหล่ไม่สอดใต้เขาเรียกว่าอะไรรักแร้สอดใต้รักแร้
ไปก่อนเลย
หันหน้าเข้าไม่มือด้านซ้าย โจ๊ก
จับเอว
จับช่วงเอวทั้งสองข้างหันหน้าเข้าหาคนไข้
จับขา อย่าเพิ่งจับบอกที่นี่
มาในจับขาทั้ง
ไม่ใช่ จับขา
มินิสั่งขายบอล
สองข้างให้เพื่ออะไรครับให้คนบาดเจ็บอยู่ให้ มันจะได้ไม่ตกให้อยู่ตรงกลางของปากกระดานรองหลัง เคลื่อนคนไข้นิดนึง1 2 3
บน
เคลื่อนพร้อมกัน
เอาได้ตรงแล้ว
โอเคหลังจากนั้นจะทำการเคลื่อนย้ายยกคนไข้2คนอยู่ด้านหน้า2คนอยู่ด้าน หลัง
สองคนอยู่ด้านบนอีกคนอยู่ด้านเท้า หันหน้าไปฝั่งไหนฝั่งนู้น
ครับ เดี๋ยว
ฝั่งนี้ใช้มือซ้ายใช้มือซ้ายจับ
คุกเข่าเหมือนกันคุกเข่าเหมือนกันครับคุกเข่าเหมือนกันคุกเข่าเหมือนกัน
นั่นแหละ ยกพอมาเด้อ
เอาเบียร์จะเป็นคนสั่งครับ
หนึ่งสองสามยก
ยก มือปล่อยไม่สุดเลยปล่อยไม่สุด
ปล่อย
ปล่อยไม่สุด
ยื่นมือลงให้สุด
มันจะพอดีกันแหละ
จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ คนข้างหน้าสั่ง เดิน เดิน
ไปใส่ด้วยเนี่ย
ไปตรงไหนเดินไปเดินไป
1 2 3
วัดกลางครับ
วัดกลาง
อันนี้ในกรณีที่
เอาพอถอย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 มาถอยมาถอยมา ต่อไปตอนบางตอนบางยังนับอยู่นับเหมือนเดิมนะ
อย่านะ ทำทางด้วย
สักอย่างไหม
1 2 3 บางครับเบี้ย
หนึ่งสองสามวาง
อย่างงอหลัง อย่างงอหลังเอาใหม่ครับยกใหม่เอาลงไหน1 2 3ยก
มือตึงมืออย่าตึงหลังตรง เอาไปบ้าง
1 2 3 วางหลังตรงหลังตรงหลังตรงนั่งลงหลังตรงเลย
หนึ่งสองสาม หัวเข่าหัวเข่าย่อ
ทำเหมือนตอนเราจะยื่นนะครับทำเหมือนตอนเราจะยื่น
ตาในเอาใหม่ ถ้างั้นมันจะเจ็บหลัง
เตรียมตัวโยน
ถ้าเราแบบ
ยก
เรายกใหม่นะครับ 1 2 3ยกแขนตึง
เตรียมตัวโยน หนึ่งสองสามยก
ยก
แขนตึง
ปล่อยมือครับปล่อยมือสุดเออวางครับนับด้วย1 2 3วาง
ว่าง
พี่ไม้
พอได้พอได้
ลอง พอได้ไหมครับในกรณีที่ใช้
ได้ครับ